ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ก็อยู่กับผมปลื้ม วันนี้นะครับเราก็มาเล่นเกม Roblox ใน map pet slmulator X โอเค นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไก่กาแล้วนะ เราก็นั้นกลายเป็นสายเติมที่มีสัตว์เลี้ยงคู่ใจที่ไม่ได้เติมเลยสักบาท แต่มีหมดสนุกวิถีมา โอเคช่างเถอะผมหาทรงผมไม่เจอนะฮะ นี่ผมก็ฟ้าไปได้แค่เนี้ย ไม่ได้ ขอไปสำหรับเสียงรบกวน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Pixel World นะฮะ อะไรอะ What ตอนนี้ผมก็ขอไปเก็บกล่องฟรีก่อนไปที่ช็อป เอาเงินไม่เอาเพชรมาหน่อยละกัน ถ้าอยากเห็นหมดตูดออนไลน์ก็ยัง ก็คอมเมนต์มาด้วย อะไร What นี่มันรวยจริงๆเลย แฮะดูเพชรผมก็รู้เลยโคตรรวยอะอยู่นะ 7M อะนะโทษทีโคตรไก่เลยทุก ก็ไม่ได้รวยเวอร์นะวันนี้เพชรผมอะ บ้านผมก็ไม่ได้รวยนะ <laughs> แล้วอ้าวที่อัดคลิปอ๋ออยู่นี่ ตอนนี้ วันนี้ผมแค่จะมาอัดบอกว่า ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ถึง1ไลค์ ท่านผู้ผมจะไปเล่น เกมที่มีนามว่า Free Fire นะคะ แป๊บนึง น้องผมมันป่วนอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ย แป๊บนึงนะท่านผู้ชม หน้าไม่ใช่ 7 มันโคตรเยอะเลย 75M เกมดีคุณภาพดี เอ้ยไม่เอาดีกว่า ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์ถึงคลิปนี้ทั้งหมด2ไลค์ ผมจะ ทำการเล่นแบบ All Star Tower นะฮะ ก็นั่นแหละตามนั้นเลยนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็น All Star ของผมว่าโหดหรือกาก ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง2ไลค์กันด้วยนะฮะ2ไลค์หรือ1ไลค์เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมกดไลค์ถึง2ไลค์แล้วกัน2ไลค์ขอโคตรน้อยคนอื่นแม่งขอเป็นพันเป็นหมื่น อันนี้ขอ2หลักหมื่น ก็เพราะมันใกล้ ดูผู้ติดตามผมถึง20กว่าคนเองอะ ใช่ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักช่องเทเท่ KP ใช่ไหม ถ้าอ่านชื่อช่องผิดก็ขอโทษด้วยนะ เขาเป็นเพื่อนผมนะครับก็สามารถไปกดติดตามกันได้ พูดชื่อช่องถูกปะวะ ถ้าพูดชื่อช่อง ก็ขออภัยด้วยนะ เมื่อไหร่มันจะ75 M วะเนี่ย 75M กำลังรอคอยฉันอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ เอ้ากดผิด อันนั้นเอา อะไร ตึง อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะก็มันเป็นตัวกลางๆในคลังอ่ะก็เอาไปเถอะ ไป เฮ้ยมาเลย โอ้อยากได้เจมโอ้ได้แค่ 8,000 เจมเอ้ยอยากได้เงินไม่ได้อยากได้เจมพูดผิดโทษโทษโทษ ออกมา5 นาทีเองแล้ว ถ้าท่านผู้ชมมีตัว ไม่ได้มีใครให้หรอก ถ้าท่านผู้ชมมีทั้งหมดหนึ่งมีสัตว์เลี้ยงโหดหลักร้อยทีและอยากบริจาคให้ผมนั้น สามารถ ส่งมาได้นะอันนี้คือชื่อผมนะฮะ หน้าตาก็จะโลนๆแบบนี้แหละไม่รู้ทำไมนะ เกม Roblox น่าจะบั๊กนะฮะมันเลยทำให้ผมกลายเป็น หัวร้อน หัวร้อนใส่เสื้อนารูโตะแบบนี้นะฮะ และถ้าท่านผู้ชม ที่ผมเล่นในตอนนี้มีคนกดไลค์ทั้งหมด2ไลค์ผมจะไปเล่นแบบนินจาไทคูนและไม่ได้เล่นธรรมดา เราจะมารีวิว skin สายฟรีด้วยนะเป็น skin สายเติม คุณดูจากชุดก็รู้เลยว่าเป็นผู้เติมนะฮะ เจ้าแห่งความเกลือกำลังจะบังเกิด เพราะถ้าผมเล่นแบบนินจาไทคูนแล้วมีคนติดตามทั้งหมด10ไอ้ นี่ไม่ใช่พูดผิดมันคือ กดไลค์ทั้งหมด10ไลค์ผมจะทำการ เปิดไข่ pet slmulator อันนี้ไหนวะเนี่ย แล้วมี19 Robux ใช่ เอาจริงผมพูดเล่นไม่เปิดหรอกแต่รอวันที่ผมนั่นนะฮะ เติมเพิ่ม นะฮะเราจะมาเปิดไข่เมื่อไหร่ไม่บอกฮ่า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  เกลือ time จังหวะนี้พวกเราต้องฟาร์ม time นะฮะ เยี่ยม อย่าลืมนะขอ2ไลค์ เป็นคนที่คนหน่อย เยี่ยม ไอ้กล่องเนี่ยที่มันเป็นกล่องโบแบบเนี้ยแล้วกล่องใหญ่ๆในโซนเนี้ยมันได้เงินเยอะนะฮะ แนะนำให้มาฝาก ดีเลยดูดิ ได้เงินแบบหมด เลยสันเพชรได้น้อยนะฮะ โอ้ละ กดผิดโทษโทษโทษ กล่องโบผมเคลียร์กล่องโบหมดแล้วนะฮะ ผมได้ยินเสียงใครบางคน ผมอาจจะไม่ได้พากย์สนุกเหมือนพี่คชานะครับ แต่ไม่เป็นไรผมยังไม่ เยี่ยม เยี่ยม เมื่อไหร่กล่องใหญ่มันจะเกิดวะเนี่ย โอ้ยรอนานเป็นชาติแล้ว โอ้ย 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 โอเค เอ้าเขาหายไป เกมดีจัดๆ โอเคท่านผู้ชม จะมาบอกว่า ระหว่างที่ ผมไปเล่น แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์แล้วผมก็จะโพสต์ลงเลย ไม่ต้องมานั่งอ่าน ฉลาด โอเค ถ้าท่านผู้ชมไม่กดไลค์คุณก็จะไม่ได้เห็นนะฮะ เฮ้เฮ้ ไม่หลักหมื่นตีนานเป็นพัชชาติ ระหว่างรอ RIP เพชรผม ระหว่างฟาร์มบอกก็ง่วงนอนมาเป็นพันนะฮะ แม่งเอาสัตว์เลี้ยงกากๆมาทำไมวะเนี่ย ใช่ ผมจะบอกอะไร เมโซและสล็อตอะตอนผมไปฟาร์ม เพียงแค่ผมอะกดเอาไอ้เนี่ย ฟรีเนี่ย แล้วตอนนั้นผมก็เคลียร์ map แบบโคตรเร็วรวดเร็วอะ โคตรเยี่ยม ไอ้อันนี้กองเร็วนะอย่ามาตีเลย ไอ้เฮ้ย โคตรไว โหแป๊บเดียว 10M แล้วอะ เร็วเกิน เยี่ยม 1M กว่า น้อยเกิน อีก100 ปีนะฮะกว่าจะตี ดูมานะ มันก็แบบโอ้โหเตะโคตรเร็วเลย โอ้ฮ่า my god สัตว์เลี้ยงในคลังมี13ตัว โอเค เข้าใจแล้ว ให้มาทำไมเนี่ย เยี่ยม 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 เยี่ยมเลยครับ DM ปรบมือให้กับความบักของแก สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ พอละไม่จะตาย หายตัว